เรียน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่
บ้านจานทุ่งนะคะแล้วก็ ผู้ช่วยต้น
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยต้น
ผู้ช่วยเติ้ลผู้ช่วยเติ้ลผู้ใหญ่บ้านว่าที่ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น เพราะว่าเที่ยวไอ้นี่เพิ่นลงผู้ใหญ่บ้านเด้อครับ
เอาสิเติ้ล ไปถ่ายรูปไปเลย
อ๋อเขาไอ้เรียบร้อยแล้ว
เหรองั้นไอ้หาเสามา ปักไว้ทุกมอง
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือ เติ้ลเขาต้องไอ้ลงผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
งั้น
แน่นอน
จากวันนี้เป็นต้นไปเติ้ลบ้านสวน
ครับ
แห่งเสียงลำยามบ่ายเนี่ย
นะครับ
กรุณาทำความดี มีอะไรช่วยเหลือประชาชน
ครับผม
เห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นเลย
ซอยเพิ่นเลยครับช่วงนี้นะครับ
ความดีสร้างไว้ไม่มีเสียหาย
ถึงเราไม่ได้เป็นนะครับความดีก็อยู่ติดตัวเรานะครับเราทำไปเถอะนะทำเพื่อหมู่บ้านนะครับทำไปเลยนะเติ้ลนะ
ความดีนะเติ้ลนะ
เติ้ลนี่ลงผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะครับ
เติ้ลบ้านสวนนี่เขามีความดีในตัว
แมนครับ
เขารูปหล่อและมีเมียหลายคนด้วย
นี่โอ้โหอันนี้เดี๋ยวไปหาออกอากาศที่หลังเจ้า
อ๋อไปเว่าไปคุยกันได้ไอ้ใต้ต้นบักตาลเนาะ
คอยสื่อสารกันไปเรื่อยๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เสียงลำ
ยามบ่าย และจังว่าเปิดประมาณกลางและแจ้งสว่างอยู่ในตา
คือเราเพลงมวนแต่ว่า
ดองเสาเอ้ยไอ้จังโก้กับเต่าบนามาหายาทาทางไหลเด้อ น้อง
เดินเดินชมเจอชมลมแท็กซี่เจ้าเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารมีขาประจำขับรถเข้าอู่เรียบร้อยขับรถเข้าอู่เรียบร้อยแม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่เจ้าเก่าลิ้นเหล้าแล้วให้ผมสากจอกลิ้นเหล้าแล้วให้ผมสากจอกเดี๋ยวผมสิบอกหมู่มานั่งนำเด้อไปน้ำละพี่บอล่ะน้อง
เด้อนางเด้อกันเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อ
เด้อเด้อนางเด้อตึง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 
ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการเสียงลำยามบ่ายโดยดีเจจังโกนึกความโดยเต๋าบรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการทุ่งสวนแม่นาวครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับสู่ขู่สู่คนมาเยี่ยมชมรายการกันไอ้ครับ
ครับผมอุ่นอบอุ่นใจครับขนาด
ครับผม
เมื่อนี้พี่น้องป้องไปมาหลายหลาย
ครับผมครับครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวเด้อแม่ครัวอย่าลืมนะครับแม่ครัวไหม
แม่ครัวตุ๊กตาแม่ครัว
มาบาเบีย
บาเบีย
แม่ครัวเบญจพัฒน์
เตรียมตัว
เตรียมตัว
วันนี้จัดผ้าเข่าหลายผ้าอยู่
จัดผ้าขาวหลายผ้า
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องทั้งมันกูกระสิงกะมานะครับพี่น้องทั้งปทุมรัฐนะครับ
ขอบคุณคุณบุญสวย
คุณบุญสวย
คุณบุญสวยขี่รถแทรกเตอร์มาเพื่อมาชมการจัดรายการแบบสดๆเลย
โอ้มันสิเปียงหรือมั้งครับ
บอกเพื่อนแล้วว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณบุญสวยกับไอ้สระมองนี่นี่ถมให้ได้บ่
ถมได้อยู่ครับแต่ว่าจะจ้างครับผม
ถ้าจะถมนั่นน้ำมันก็เสียนิดหน่อยนะ
เสียนิดหน่อยนะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ก็ 3-4 หมื่น
ว้าวดีเว้ยเจ้าดี
ค่าขนรถอีกค่าขนรถ
มัน
แพงๆครับ
โอ้รถแทรกเตอร์นี่มันมาเองบ่ได้บ่
มาว่าไรพี่มันรถตีตะขาบถนนเขาสิพัง
แม่มึงบัดนี่ซ้าย
มันก็ต้องแบบว่าค่าขนหนา ค่าน้ำมันหนาก่อนนะต้องเบิกก่อนหนา
ฮะฮะฮะ
ถ้างั้นรถมาไม่ถึงหนาแล้วก็ต้องจ่ายก่อนนะพี่
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับผม
โอ้ยมวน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 ครับ
มวนนะครับ
ขอบ
ช่วงแรกแหกหมาไอ้
นำรายการมาด้วยเมียในโอวาท
ครับผมพี่จินนะครับ featuring ไว้กับน้องเนสพออำนาจเป็นบ่ครับเพลงนี้
ครับผมม่วนคักขนาด เพลงนี้โดนใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย
ครับผม เว่าเรียกลูกพอ ไอ้
อะ
บัดที่นี่เนาะเอาบุญเอาคุณมาฝากกันหน่อยนะครับ
เออดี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 
บัดที่นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไอ้ขออนุญาตเนาะไปทางไอ้แฟนคลับของไอ้พี่จินทุกท่านกันแล้วกัน
ครับ เออ
บ้านจานทงเฮานี่อ้ายนี่บ้านจานทงเฮานี่มันมีบุญประเภทนี้
เพิ่ น โอ้
วันที่ 2 ตุลาสิฮอดนี่ท่านนี้
ย เกี่ยวกับต้นเทียนน่ะบ่
บุญทอดเทียนโฮมเลยอ้ายบุญประจำปี
โอ้ผู้ใดอยากทำบุญนำกันนี่
ครับผม
ติดต่อบาเบียได้เลย
ติดต่อบาเบียติดต่อเตินบ้านสวนนะครับแล้วก็หรือว่าไปติดต่อยาคู
ครับ ครับได้บุญนำกัน ไปติดต่อกับเพิ่นโดยตรงดีกว่า
ไปติดไปหายาคูเลยยาคูส่งข่าวมาแล้ววันที่2นี่ครับแล้วก็รายการเสียงลำยามบาย
ครับ ปีนี้
ยาคูไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยว
อ๋อ
จะร่วมทำบุญกับวัดบ้านเฮาอย่างแน่นอนครับ
เย้ ซ้ำมาน้ำไอ้กองไทยทำไอ้เสียงลำยำบาย
ครับ สิไปยุหันเลย
ยกไปอยู่หันเลย
ยกไปเลยครับวันที่2 ตุลาเดี๋ยวสิยกไปทายเอาคักๆเลยนะครับไปทายบุญบ้านเฮา
จัดรายการแบบสดๆแล้วเอาหลวงพี่นี่ขึ้นมาปลาใสพร้อม
ครับผมแล้วก็ปีนี้นะครับผมเพิ่นก็บ่ได้จัดยิ่งใหญ่อย่างมากมายเพราะว่าตอนนี้มันก็คือว่าด้วยความที่ว่าถึงน้ำท่วมน้ำหยังครับไอ้ครับการสัญจรการไปมาการนู่นการนี่นะ
อ๋อ อาจจะไม่สะดวก
อาจจะไม่สะดวก
ก็เลยจัดแบบสบายๆ
ยาคูเพิ่น ครับยาคูเพิ่นเลยบอกว่าก็คือว่ารักษาประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้านเอาไว้ก่อน
ดีมากหลวงพี่ดีดี
นะ แล้วก็เพิ่นก็เลยสื่อสารเข้ามาทางไอ้รายการเสียงลำยำบายว่า
ให้เป็นหมักอโหลปูขาว
อัน ว่าไอ้บ้านดีเจจังโก้กับดีเจเต่ารายการเสียงลำยำบายอันประกาศให้นี่ ว่าสั้นว่าวันที่2 ตุลานี้นะครับเป็นบุญเป็นคุณนะครับบุญดอกเทียนโฮมบ้านจันทง
ครับ โอ
นะครับผมเพิ่นก็สิเริ่มไปใส่ซองไปแจกซองบ้านนั้นบ้านนี้เพื่อว่ามาโฮมมาอย่างแต่ว่าปีนี้
้
ถึงว่าสิบ่ใหญ่แต่กับมือย่ำมือแรงมีหมอลำซิ่งบุญได้ล่ะ
อาจจะบุยอาจจะบุย
ว่าธรรมดาได้ไอ้
ปาด
บอกบุญบอกคุณไว้ครับไอ้พี่น้องชาวบ้านจานทงเฮากันแล้วกันเนาะครับผม
ครับครับขอบพระคุณทั่วทั่ว นี่แหละครับงานบุญงานศีลงานหยังก็ตามสั่ง
บ่ผ่านบ่ผ่านนะครับ
รายการเสียงลำยามบ่ายนี่อนุโมทนาสาธุนำทุกอย่างเลย
ครับผม อย่าคู่บ่ต้องตกใจเด้อรายการเสียงลำยามบ่ายสิมีต้นเทียนมีอันนั้นไปอยู่เด้อครับสิทำบุญรวมทำบุญน้ำครับผม
ป๊า ด
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนะครับ
บ่เป็นธรรมดา ครับผม แล้วก็เฮาสินำภาพเบื้องหลังในการแห่ต้นเทียนโดยให้เต๋าบานหน้าขึ้นไปฟ้อนอยู่เทิงต้นเทียน
ครับผม โอ้โห ไอ้ตะกี้ข่อยจัดเนาะตะกี้ข่อยเป็นคนจัดบุญต่อเทียนนี่
<laughs> เออ โอ
ข่อย้เอารถมาแต่งเด้มาเอาผ้ามามาแต่งยาคู่เนี่ยแต่งให้
เปิ ด โอ้
แต่งบัดนี้มีนางรำนางหยังขึ้นไปผู้ได้ไอ้
เริ่มสตาร์ทจากไส
จากวัดแล้วก็อ้อมหมู่บ้านแล้วก็เข้าวัด
โอ้ เป
หนึ่งริอบหมู่บ้านก็ถือว่าหลายชั่วโมงนะ
ด
3-4 ชั่วโมงนะครับ
ส่งข่าวไปถึงนั่งร่ำผู้ใดที่เต้นเข่าตากรรมการรายการเสียงลำยำบ่ายมีรางวัลโปรโมชั่นให้
ครับ โอ้ยเงือมันสิมีหมามองไปอยู่ครับ
โอ้โมแมวแมวแมว ถ้าหมาข่อยหนีดีกว่ามันจะไปกัดด่าข่อย
เดี๋ยวเขาสิมาบอกบุญบอกคุณพี่น้องในช่วงหน้าครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วขึ้นแทนไปครับอายครับ
ครับด้วยผลงานเพลง
แค่นี้
ก็ดีใจแล้
ใจแล้ว
ว
เอาคือมือ
<laughs>
เจ้าเงียบดีแต่ไอเดี๋ยวไปขอสวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจแป๊บหนึ่งนะ
ดีมากดีมากครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องไปยังทางแฟนเพจกันแล้วกันเนาะครับผมครับผมสวัสดีโอ้ยไอ
โอ้ ฮะ
เจ้าทักทายพี่น้องทางกันสปป.ลาวก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิมา
สปป. ลาวครับสวัสดีเด้อสวัสดีมื้อนี้มีเสียงเพลงเกี่ยวกับสปป.ลาวให้ฟังตัว
ค่ะ ครับ
พระธาตุหลวงพระธาตุหลวง
ครับผม
พระธาตุหลวงมื้อนี้สิจัดเสนอเพราะว่าเป็นการเชิดชู
ครับผม
วัดพระธาตุหลวงวัดใหญ่วัดหลวงแห่งสปป.ลาว
อยู่ทางอันเวียงจันทน์เมืองหลวงเฮา
เวียงจันทน์เวียงจันทน์ไผไปเวียงจันทน์ถ้าบ่ไปกราบ วัดพระธาตุหลวงแล้วบ่ได้บุญหลายเด้
ข้ามไปนี่ได้ไอ้ข้ามไปหนองคายนี่ ข้าม
อ๋อ
มองเจ้าเคยพาข่อยไปเจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
มองรถอีรถตุ๊กๆจอดหลายๆ
โอ้
ข้ามมองหันละไอ้ข้ามไปเวียงอ่ะ
ย่างไปประมาณในบ่กี่กิโลก็ฮอดกันเนาะ
โอ้ยแต่ว่าง่ายๆพี่น้องครับขั้นตอนการไปลาวทุกมือนี่ไปต่างประเทศลาวนี่
แต่ ง่าย
ง่ายครับก็คือว่าพี่น้องมีอันบัตรประชาชนเพิ่นบอกได้นี่มีบัตรประชาชนย่างขึ้นไปที่ว่าการ
ครับ ไปที่ว่าการ
เพิ่นสิจัดการให้เลยครับผมแล้วก็ย่างลงมาเสียต่อหม้อเอารถนั่น
ครับ พอได้ใบแล้วพอมาฮอดต่อมาอ้ายข่อยสิไปไหว้พระธาตุหลวง
มีรถรับส่งอีกต่างหาก
ขึ้นรถเลย <laughs>
ขึ้นรถได้ไปเลยนะครับ
บ่ได้มีการสัมผัสอย่างเลย
ดีครับดีแน่นะครับทุกมือนี่เนาะอ่ะ
ครับ กะขอบพระคุณหลายๆพี่น้องชาวสปป.ลาว
ครับผม ครับ
แล้วไผมาอีกไผมาอีกเนี่ยทั้งจอนั่น
โอ้ยไอ้จะเป็นหลายครับอ่ะไล่ไอ้มือนี้มีเจ้าสปป.ลาวครับทางกัมพูชาเลยไอ้เต็มเลยคัรับ
โอ้ ก มพูชานี่เพราะว่าน้องเจนตอนนี้ไปอยู่กัมพูชา
โอ้ครับครับครับ
ก็เลยไปบอกไอ้พี่น้อง พากันเบิ่งรายการ
มือนี้ป้าดไอ้มือนี้เป็นพี่น้องทางสปป.ลาวอีหลีเข้ามาคักเข้ามาแน่ไอ้มือนี้
โอ้ ดีมากดีมากดีใจครับเพราะว่าซ้ำบ้านพี่เมืองนอกและกับเป็นบ้าน Jintara Poonlarp
โอ้ยเนอะ นั่น
สิเว้าให้ฟังคักๆเด้อพี่น้องสปป.
นั่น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 ครับผมครับ
ลาวเด้อ คุณพ่อของ Jintara Poonlarp เพิ่นเสื้อสายเพิ่นอยู่ทั้งสปป.ลาวตัว
พ่อใหญ่ไพ่นี่นะ
พ่อใหญ่ไผนี่ เห็นว่าไอ้ผิวขาวๆเนี่ยผิวเรานี่มันสิมีเสื้อของพี่น้องอยู่
โอ้ เจ้าว่าเราขามมาตั้งแต่เอาเจ้าหัวเอา
ขำมาจากไอ้เสี่ยงไอ้ยังก็ปาก
ขมวน
ขมวนเห็นบ่
คำมวนนี่อยู่ทางผิดได้ไอ้คำมวนต้องทางอุดรเนาะ
ครับผม
เอ้ยทางมุก
มีส่วนหนึ่ง Jintara Poonlarp ไปทำการแสดงอยู่เวียงจันทร์
นั่น
พี่น้องชาวเวียงจันทร์ที่เป็นญาติของไอ้คุณพ่อคุณ Jintara Poonlarp เพิ่นเขียนจดหมายมา
ครับผม
สบายดีจำได้บ่นี่ก็เป็นญาติของไอ้คุณพ่อของคุณ Jintara Poonlarp เด้อเป็นพี่เป็นน้องกันเพิ่นว่า
ครับผม
นี่ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผม
ครับผม
แล้วก็ฝากผลงานใหม่ล่าสุด Jintara Poonlarp วาสนากาดำ
ครับผม
หลวงปู่ศิลา
น่ะ
และก็ฝากนิดหนึ่งกับกด Subscribe Jintara Channel Official
ครับผม
ใกล้แล้วนะ
ผ่านทางช่องทาง YouTube Jintara Channel Official ครับ
ใกล้จะ 4 ล้าน sub และก็กดกระดิ่งด้วย ติ๊ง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 
ติ๊ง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 นะครับแจ้งเตือนนะครับ
แจ้งเตือนด้วยครับ
และการติดตาม
พร้อมด้วยผลงานของเต๋าบ้านนากับอาจารย์มอดคำมักบิน
ครับผม
ฝากสู่อ้อมใจมิตรรักมิตรเพลงเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอาละบัดที่นี่
ให้น้องตายก่อนบ่อายครับ
สวดสวด
เอาจะเรียกดีแท้ไอ้นั่น
กราบขอเอาเป็นหยังมันคือมืดจังสิ
เอาคือเอ็ดดีนะ แอดมินยันหลงนะ
คุณกำลังฟังรายการเสียงลำยามบ่ายโดยจังโก้หนึ่งและ
เต๋าบ้านดอดดอดดอด หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา ห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดกาคำเหมือนหมอลำ
พากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน ตึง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  หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตะการ
ควายตุย
เสร็จจากงานเล็มยาอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพอพุ่มหูตื่นเช้าตูรีบออกมา
เร่งรุดไถหุ่น รีบนำฟ้า
เป่านำฝน ตื่นตึงตื่นตึงตื่นตึงตื่นตื่นอ่ะฟอน ตื่นตื่นเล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 ่นแต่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 วแต่วแต่ว
น่านเห็นบอพ่อเปิดรายการมากกับมาเลยผู้สนับสนุนหลักเข้านะครับ สวัสดีไปยังเจ๊กุ้งที่อำเภอเต่างอยสวัสดีครับอ่ะพอไปหาเจ๊กุ้งเขากับไปหาเล่ารถเราเป็นยังไงครับ ผมช่วงนี้ฮะไปเที่ยวทางเต่างอยจังหน่อย
สุดยอด สุดยอด
นะครับนี่ครับพี่น้องครับของฝากจากเจ๊กุ้งนะครับ ผมที่อำเภอเต่างอยนะครับครับผมอ่ะเสือผางามๆนะครับ พี่น้องไปเยี่ยมไปเยือนไปยามเด้อ
เลือกสีได้ตามสบายใจ
นี่ครับเดี๋ยวคอลเลกชันไหมนะครับเพิ่นกำลังไอ้ส่งมาให้ทางรายการนะครับเพิ่นมีคอลเลกชันหลายๆหลายๆคอลเลกชันนะครับอันนี้เป็นคอลเลกชันเก่า นะครับเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวของใหม่กำลังตามมานะครับมีของใหม่ๆให้พี่น้องได้เลือกชมมากมายหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นผ้าพันคอนะครับผ้าถักทอมือผ้าไหมผ้าซิ่นผ้าหยังก็ไปตัดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ พี่น้องไปเยี่ยมเยียนไอ้ชาวอำเภอเต่างอย
นะครับ แม่นแล้วไอ้แม่นแล้ว
ไปไหว้ไอ้พญาเต่างอยพอไหว้เสร็จสับเรียบร้อยย่างออกจากพญาเต่างอยแค่3
พญาเต่างอยครับผม
ก้าว
ครับด้านหลังของพญาท่านพญาเต่างอยสิมีร้านเดียวครับร้านใหญ่ๆเลยนะครับร้านเสื้อผ้า
ร้านเจ๊กุ้งสอบถามได้ตามสบาย
แม่นครับไปบอกว่าเป็นFC ของรายการเสียงลำยำบายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ราคาพิเศษสุดๆครับผม
แม่นครับราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับ
สวัสดี
นะจบลงไปว่างั้น
บรรยากาศรายการเสียงลำยำบายระเบิดขึ้นอยู่หม่องใดพลพลถามมา
อยู่ใส่อะอยู่ใส่
บ้านจานธง
เอ้ามันมีอย่างแน่
อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดมองนี่คือป่ากกบักตาล
แน่
มันประหลาดอีหลีเลย
ครับผม
มองอื่นกับบ่มีกกบักตาล
<laughs> มาเกิดตั้งอยู่หม่องเดียว
มาเกิดมองเดียวพอเกิดปั๊บรายการเสียงลำยำบ่ายก็มาเกิดอยู่ป่ากกบักตาล
ครับ มันเป็นเหมาะเลยนะครับ
มันเหมาะ
ทำได้ดีเหมาะนะครับเหมาะ
มีน้ำพร้อมเด้อแม่น้ำก็คือ
น้องหินตั้ง
หนองหินตั้งครับ
ครับนะครับผม
เพราะฉะนั้นพี่น้องป้องปายมาเยี่ยมเยียนรายการ แนมเบิงกกบักตาลได้
แนมเมืองโกบักตานครับ
ครับสิมาพ่อจังโกหนึ่งและกะเต๋าบานหน้า
แมน
เว้านัวหัวมวนแบบพีแบบน้องทักทายเพิ่นนะครับอยู่ไสแน่อีกนี่
โอ้จะแม่นหลายคักหลายอันเพิ่นเข้ามาหลายท่านหลายผู้หลายคนสวัสดีครับคุณธริกาคุณชาลีนะครับคุณปียละคุณทิพย์กมลนะครับ พี่น้องทางโอ้ทางไอ้กัมพูชา
ครับ กัมพูชานี่หลายหลาย
โอ้หลายนะครับทางเพจนี่ครับคุณบุญภกาคุณพระเวทคุณสมปาด
ครับคุณสมคุณสม
ทุกเพจทุกอย่างเลยนะครับผม
คุณสมนี่ก็โอ้ยชื่นชอบรายการนี่อยากฟังให้น้องตายก่อนบอนำ
โอ้ให้น้องตายก่อนบอนะครับเปิดไปแล้วว่าหันเนาะ
ครับ เปิดไปแล้วเด้อ
เปิดไปแล้วนะครับ
บัดที่นี่ก็สิมาขึ้น แท่นเสร็จสับเรียบร้อย
ที่ไปเที่ยวทางกาฬสินธุ์
โอ้
เมืองน้ำดำ
เมืองดำๆนี่มีหลายอย่างยกตัวอย่างก็ต้องเป็นไอ้ไดโนเสาร์
ได้
ป๊าดเนาะ
เอาไดโนเสาร์อยู่หันติ
อยู่หันตัว
แม่นบอก
เมืองไดโนเสาร์ตัวนั้น
เอากาฬสินธุ์เนี่ย
กาฬสินธุ์กับขอนแก่นนี่
อ๋
แสดงว่ามันอยู่ติดกันเนาะ
อครับมันเขตติดต่อนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นทะเล
กาฬสินธุ์นะครับผ่านไปกับย่างตลาดเชียงยืนครับกับขอนแก่นแล้วนะครับ
ครับ โอ้เมืองศิลปินตัวกาฬสินธุ์นี่
เมืองศิลปินนะครับหนุ่มเมืองน้ำดำไอทำไหลช่ำอาจารย์สาธิตเดอาจารย์เด
ผู้ใด โอ้โห
หนุ่มเมืองน้ำดำเนาะ
บ่เพื่อนอาจารย์สาธิตทองจันทร์เนาะเต๋าบรรณาไปเห็นลูกชายเป็นตัวน้อยๆลาลาลาพ่อซื้อหยังไอ้หนุ่มเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์
ผมเลยบอกว่า
คือหูจักฉายาพอดีเตะหมอนี่
สู้จากสายาแล้วลูกพ่อแล้วเล่าแล้ว
เออ
อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวขึ้นแทนไปแล้วนะครับเขื่อนลำปาวครับน้องก้อยชาลินี่มันม้วนในช่วงนี้ครับผมสวดๆครับ
สวดสวด
ไอ้เอาสิซะไปว่าหันนี่เรามาเหรอ
ครับ ผู้ใด
สวัสดีครับเจ๊กุ้งครับ
โอ้
สวัสดีครับผมเจ๊กุ้ง
เจ๊กุ๊ก
พอดีอันไอ้เลขาไอ้ตุ๊กตานั่นเพิ่นบอกว่าเจ๊กำลังไอ้สิส่งเสือมาให้นะครับส่งเสือมาทั้งรายการเพราะว่ามันสิเป็นคอลเลกชันใหม่ในการใน
ครับ โอ้โห ดีมาก
โปรโมทไอ้ร้านของเจ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขออนุญาตเจส่งมาเลยครับผม
ครับ
ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยว
อันเจ๊กุ้งอ่ะมือได้อันถ้าบ่ว่างก็บ่ต้องอันมาทั้งอันออนไลน์ก็ได้เด้อเจ๊กุ้ง
<laughs> มาโหลดมาโหลดมาทักทายกันเจ้าอย่าไปหาว่าคนที่เสียน้ำใจ ไอ้แจ็คโก้นี่เจ้าโว้ไปทัว
บ่แม่นบางทีเราติดธุระปะปัง
เราก็ติดนางดอกผมถามเราแล้วตอนนี้เราเข้างานเราอยู่โรงพยาบาลแม่นบ่ช่วงนี้มันช่วงพักช่วงพัก
ช่วงพักของเพิ่นเนาะ
ช่วงพักนะครับ
เอาช่วงไปขายของไปตอนไหน
ก็ไปช่วงพักคือเก่า
เจ๊กุ้ง มักอย่างเดียวคืออันไอ้เมืองเต่างอยนี่เนาะไอ้หลักกิโลคือใหญ่แท้
คอยไปถ่ายรูปไปโดดอยู่หั่นเหรอโอ้ยมากคักมากแน่เลย
เป็นผู้ใดไปตกถ่ายรูปเนาะ
แน่มันทางเขาล้านนี่
หลักกิโลเนาะ
แม่นทางเขาล้านพญาเต่างอยเลยนะครับหลักกิโลใหญ่ไปถ่ายรูปอยู่หั่นนะครับ เพื่อเป็นสักขีพยานว่าเจ้าของเคยมา
มาฮอดแล้ววะที
มาฮอดแล้วนะครับ
อาจารย์สวัสดิ์สารคามเวลาเพิ่นไปเต่างอยเพิ่นก็ ไปถ่ายรูปคือกัน
มันเป็นแลนด์มาร์คเลยพี่
ครับ
พูดง่ายๆเลยเนาะ
ว่าเพิ่นอาจารย์สวัสดิ์สารคามเมื่อคืนนี่เพิ่นไอ้ เพิ่นคิดฮอดมาถึง สาวเสียงพิณจินตหราพูนลา
เออเพิ่นวางไหนเพิ่นวางไหน
เพิ่นไปเยี่ยมอาจารย์ดาวบันดอน
อ๋อ ครับ
ตอนนี้อาจารย์ดาวบันดอนเพิ่นกำลังพักรักษาตัวอยู่เนาะ
เพิ่นดีขึ้นหลายครับเพิ่น
ดีขึ้นหลายดีขึ้นหลาย แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเดี๋ยวจินตหรา พูนลาภกับอาจารย์สวัสดิ์อาจจะพากันเขาไปกราบไหว้
ครับผม
ไปเยี่ยมเยียนเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
มาเต๋าบรรณากับสิไปได้กันไปหาอาจารย์ดาว สิไปเก็บภาพงามๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องว่า อัปเดตอาการของอาจารย์เป็นยังไงนะครับตอนนี้เพิ่นอยู่แบบใดแบบใดนะครับเดี๋ยวบ่ยากเดี๋ยวดีเจจังโก้เจ้าเตรียมกล้องรถ
โอเคโอเค เจ้าอย่าลืมไปถามอาจารย์ดาวเด้อ
ครับผมอ่ะเดินทางมาช่วงสุดท้ายพี่น้องครับฝากไปน้ำกันแล้วกันเนาะผลงานใหม่ล่าสุดของสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภไอ้
ครับวาสนากาดำหรือว่าสิเป็นหลวงปู่ศิลา
ครับเพราะว่าสิเป็น
เรือรอพี่ที่
ผู้เรือ
ภูเรือและเต๋าบรรณาก็กับอาจารย์มอสคำบักบิน
ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับสาวเสียงพิณนะครับจะมีผลงานเพลงใหม่กับน้องเพลงพิมดานะครับช่วงออกพรรษาพี่น้องคอยติดตาม
โอ้
นะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดตอนนี้กำลังซุ่มอยู่นะครับดนตรีอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับรอถ่าย MV เด้อพี่น้องเด้อ
และก็อีกบ่กี่มือจินตหรา พูนลาภมีคอนเสิร์ตยักษ์
มีคอนเสิร์ตยักษ์ครับนะในช่วงกันยานะครับ 14 15 2 รอบเลยพี่ครับผมมวยคอนเสิร์ตยักษ์คอนเสิร์ตใหญ่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จินตหรา พูนลาภจะได้กลับไปเยือน เมืองทองธานีนี่นะครับ
จัดกี่วัน2 วัน
2 วันเพราะว่าเมืองทองธานีนะเป็นประวัติศาสตร์ก็คือจินตหรา พูนลาภนะครับ เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดมาแล้วเด้พี่อยู่นี่เลยนะครับเวทีนี่ละ
เอ้าเจ้าก็เคยไปตัวสนิท
ไปไปทุกงานก็นั่นไปทีเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเจกุ้งก่อนเดี๋ยวเราสิว่าก่อนได้
เออดีดี
จ้าจ้าจ้า จัดส่งเปาโปรโมทเนาะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านจังโก้เดิง
ขอบคุณเจ๊กุ้งเช่นเดียวกันครับเจ๊กุ้งเป็นคนมีน้ำใจ
ครับ ส่งมาเลยครับส่งมาเลยพี่กุ้งส่งมาเลยครับเดี๋ยวเต๋าบ้านนาจะเป็นคนโปรโมทเพราะว่าพี่กุ้งเป็นผู้สนับสนุนหลักเราอยู่แล้วนะครับมีอะไรส่งมาเลยเดี๋ยวผมจะโปรโมทให้นะครับ
รู้หรือเปล่าว่าเจ๊กุ้งนี่เปรียบเสมือนญาติของเรานะ
ใช่แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่อ๋อย
พี่อ๋อยด้วย
แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านคณะกรรมการที่เต่างอยแล้วก็ท่านนายอำเภอด้วยนะครับของสภาวัฒนธรรมที่อำเภอเต่างอยทุกท่านเลย
พี่น้องชาวเต่างอยนี่ Jintara Poonlarp ไม่เคยลืมแล้วก็ถ้ามีโอกาสต้องไปเปิดคอนเสิร์ต
ต้องไปนะครับโอ้ยเมื่อกี้นี่พลาดเลยพี่คุยกันตั้ง2 วันน่ะ ไอ้ที่เราติดงานที่เมืองทองเนาะ พี่จำได้ไหมที่บอกว่าคณะกรรมการบอกว่ายังไงก็ขอให้เป็น Jintara มาเถอะนะ
นายอำเภอกับนางถาเลย
มือนึงเตรียมผมคุยกับพี่กุ้งกับพี่อ๋อย
ครับ เสียดายเสียดาย
ก็ต้องกราบ ขอโทษ
กราบขออภัยด้วย
เอาไว้โอกาส
หน้า
เจอกันแน่นอน
ครับเพราะว่าเป็นบ้านพี่เมืองนองกันอยู่แล้ว
อ่ะมาช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับนี่เลย
ฟังผลงานเพลง
พวกเราไปเที่ยวทางฝั่งลาวไอ้เฮา
อุ้ย เพลงนี้มอบให้พี่น้องสปป.ลาวเป็นพิเศษเลย
ลากาซีไฮน้องซิริพรนี่เป็นคนห้องพ่อ
ปา
เพลงนี่ ไปดูเลยครับผมมาทานหลวงครับผม
ไหว้พระธาตุหลวง Jintara Poonlarp กับน้องสิริพร
ครับ
ขาน้อยจังโก้เดิ
เต๋าบ้านนา
อำลาภาจากขี้นอนคิดถึงกันมืออื่นพอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาตาตาดีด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 า ตา
ไอ้เดี๋ยวคอยไปปิดกล้องกันเจ้าอย่าเพิ่งไปใส่
ได้
ไปปิดกล้อง
ขอบคุณนะครับ FC ทางแฟนเพจนะครับที่ให้กำลังใจกับรายการ